สวัสดีครับอยู่ผมตุ้ยพันเข็มนะครับกับข่าวสารของ ManUTD วันนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันที่เรื่องราวของผู้รักษาประตูมือ2นะฮะที่ตอนนี้ทัพปีศาจแดงยังคงตามหาอยู่นะครับและว่ากันว่าอาจจะได้ข้อสรุปในเร็ววันนี้นะครับหลังจากที่ปล่อยดีน เฮนเดอร์สันไปให้กับ Nottingham Forest นะครับทัพปีศาจแดงเนี่ยก็พยายามที่จะหา ตัวเลือกที่จะเข้ามาเป็นแบ็กอัพให้กับดาบิด เดเคอามาโดยตลอดนะครับและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะไป แอบปิ๊งนะครับทางด้านของมาร์ตินดูบราฟกานะครับนายทวารมือ 2 ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ มาร์ตินดูบราฟกาปีนี้อายุ 33 ปีแล้วนะครับกลายเป็นมือ 2 ของถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คซะอย่างนั้นในปีนี้นะครับที่ผมต้องบอกว่าซะอย่างนั้นมันหมายความว่าอะไรคือต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าในซีซั่นก่อนหน้านี้นะฮะทางด้านมาร์ตินดูบราฟกาก็เป็นตัวจริงให้กับนิวคาสเซิลมาโดยตลอดนะครับแต่ปีนี้เนี่ยการเข้ามาของนิกโป๊ปนะครับมันเกินต้านจริงๆนะฮะเพราะว่าเราก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าจอมหนึบคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นนายทวารที่ผลงานดีมีมาตรฐานแล้วก็โคตรหนึบคนหนึ่งของวงการพรีเมียร์ลีกในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเล่นอยู่กับเบอร์ลี่พอเบอร์ลี่ตกชั้นเนี่ยนิวคาสเซิลเขาก็เลยไปช้อนมาก็เลยกลายเป็นว่ามาร์ตินดูบราฟกาเนี่ยต้องยอมรับสภาพการเป็นมือ2ต่อจากนิกโป๊ปนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าฝีไม้ลายมือของมาร์ตินดูบราฟกาเป็นยังไง นะครับและมีความผิดบาปอะไรร้ายแรงถึงขั้นที่จะต้องเป็นมือ2ของนิวคาสเซิลคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผลงานของดูบราฟกาเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะฮะเขาเก็บไป8 clean sheet ในพรีเมียร์ลีกนะฮะซึ่งนั่นคือตัวเลขเดียวกับที่ดาบิด เดเคอาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้นะครับแต่ว่า DKR เนี่ยทำได้จากการลงเล่น38 เกมหรือว่าทุกเกมของพรีเมียร์ลีกขณะที่ดูบราฟกาทำได้จากการลงเล่น26 นัดนะครับเพราะว่าช่วงต้นซีซั่นเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงสนามแต่พอมาซีซั่นนี้นะฮะเขาก็เลยกลายเป็นสำรองไปแล้วนะครับถามว่าการเป็นสำรองที่นิวคาสเซิลกับการเป็นสำรองที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงล่ะครับ นะครับเพราะว่ายังไงย้ายมาก็ต้องเป็นสำรองอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคือความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ตรงที่โอกาสการลงสนามนะผมว่าถ้าอยู่ที่นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเต็มที่เนี่ยเขาก็มีบอลถ้วยให้เล่น2รายการก็คือคาราบาวครับกับทางด้านของ FA ครับนั่นเองนะครับแต่ถ้าอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เขาจะมีโอกาสที่ได้เล่นอีกหนึ่งรายการที่งอกมานั่นคือยูโรปาลีกนั่นเองนะครับที่ แมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ไปเตะในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรายการที่น่าสนใจนะสำหรับมาร์ตินดูบราฟกานะครับและผมเชื่อว่าถ้าเขาย้ายมาจริงๆนะครับเขาจะจองสัมปทานในการเป็นตัวจริงในฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหเขาก็ไม่ใช่คนที่ฝีมือขี้เลวขี้เหร่อะไรนะครับแล้วก็มีประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วยนะครับผมว่ามันเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะสำหรับการที่จะเอาเข้ามาเป็นมือ2นะครับก็มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะเอาเข้ามาในเบื้องต้นคือเป็นสัญญายืมตัว1ปีนะครับก่อนที่จะมีออปชั่นซื้อขาด5ล้านปอนด์นั่นเองก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะนะครับก็ถือว่าโครงการนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงฮะสามารถลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะฮะฝากกันไว้เหมือนเดิมกดติดตามให้กับทุกช่องทางของผมด้วยทั้งเรื่องของช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ของเพื่อนตุ้ยนั่นเองนะครับ